โอ้โหหน้าลอยสัตว์ โอ้ยหน้าลอยเอ้ยเนืบอยู่เนืบอยู่
We are meant to be. It's terrifying. It's terrifying. That we're meant to be.
โอเคครับท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง SMASH ที เอช นะครับผมก็มาพบกับผมอีกแล้วในปาล์มคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือวันนี้ ผมก็ได้ไป จัดไอเทมมาใหม่หนึ่งอย่างนะครับผมก็ มาให้อ่าผมผมจะตั้งชื่อลูกผมว่าในกล้วยนะผมไอ้บักกล้วยกล้วยอะไรดีวะท่านผู้ชม ช่วยคิดหน่อย เอาเป็นกล้วยไข่นะท่านผู้ชมนะ โอเค วันนี้พี่ก็จัดยางมานี่เลยเป็นยี่ห้อนี้ มันเขียนว่ายี่ห้อ ฟูจิ ยาม่านะครับผม เป็นยางลายแฟตนะท่านผู้ชมอ่ะดู เห็นปะ ก็เบอร์ก็นี่เลยร้อยสี่ ร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ แล้วก็ขีดสิบสองนะ ยางอันเก่าเป็น ร้อยสามสิบนะท่านผู้ชมแล้วก็ ทับเจ็ดสิบขีดสิบสองนะ ก็มันเป็นเป็นขอบสิบสองนะท่านผู้ชมก็คือผมจะอัพไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะ ก็คือผมจะใส่ ยางนี้เข้าไปก็คือมันจะใหญ่กว่าเดิมประมาณ สิบหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ค่อยแบบรู้เรื่องยางเท่าไหร่นะโอเค วันนี้ผมก็จะมาใส่ยางตัวนี้แหละครับเป็นยางลายสายฟ้านะ แต่ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยว่ามันเป็นลายอะไรหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันเป็นลายสายฟ้านะท่านผู้ชมเออ ก็วันนี้นะครับผมก็จะเอายางลายสายฟ้าไปให้ช่างทำนะครับผมไปให้ช่างใส่ให้นะเออก็ซึ่งผมก็ไม่มีเครื่องมือใส่เองนะแต่ถ้าเป็นอะไรแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะใส่เองนะท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวยังไงผมก็จะไปที่ร้านซ่อมกันเลย มาดูกันว่าใส่แล้วมันจะนุ่มหนึบแค่ไหนนะ แต่ยางตัวเนี้ยผมซื้อมาจากร้านอ่าของแต่งรถนะท่านผู้ชมก็ประมาณ พันสี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะไปดูว่าช่างจะเอาเท่าไหร่นะเป็นงบเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูยางอันเก่าของผมก่อน ว่ามันหนักแค่ไหนแล้วนะ โอเคนี่เลยครับท่านผู้ชมก็ยางเก่าของผมก็จะล้นๆแบบนี้เลยนะครับผม นะแบบล้นอ่ะเออเนี่ยแบบ คือแบบวิ่งไปจะล้มนะครับโอ้ยรถผ่าน ขออภัยในความเสียงดังนะครับผม โอเคนี่เลยเราจะพาน้องกล้วยกล้วยอะไรวะเออกล้วยไข่นะเออเพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้ก็ลืมแล้วกู โอเคเราจะพาน้องกล้วยไข่ไป เปลี่ยนรองเท้าใหม่นะท่านผู้ชมนะแม็กก็แม็กเดิมนะท่านผู้ชมก็คือแม็กขอบเท่าไหร่วะ แม็กขอบสิบสอง เออแม็กขอบสิบสองดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นป่ะนี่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  ขอบสิบสองนะ โอเคเราจะไปใส่ยางกัน ไปกันเลย โอเคเดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ขึ้นก่อน ไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะได้นะท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปบอกท่านแม่ก่อนว่าจะเอายางไปเปลี่ยนนะครับ โอ้ย รถเล็กได้ก็ลำบากนะ โอ้ชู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  ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะผมปรับมุมกล้องไว้ โอ้ยขี่ยากกว่าท่านผู้ชม เหนื่อยเลยกว่าจะออกจากบ้านได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆไปนะครับท่านผู้ชม อุ้ยรถรถรถ อันตรายอันตราย Let's go
Two thousand years later.
ชึบ ถึงร้านแล้วครับท่านผู้ชม ช่างไปไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเอายางลงก่อน โอเค
Two thousand years later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ ยางสายฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผมอยากให้ทุกคนดู นี่ครับผม ยางลายสายฟ้า ก็ใส่มาแล้วนะผมก็ล้างรถมาด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู อ่า โอเค ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะดูดวงอาทิตย์ก่อนท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผม ผมก็จะลองมาซัดดูว่ามันมันหนึบแล้วมันแบบ มันดีกว่าเดิมแค่ไหนนะแต่ว่าอันเดิมอ่ะ ผมรู้สึกว่ามัน ยังไงอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันเดิมมันรู้สึกว่ามันเป็นเบาๆแล้วก็ จะพูดว่าไงเออมันมันไม่ค่อยหนึบอ่ะท่านผู้ชมแล้วมันก็แบบ มันล้อมันลื่นอ่ะท่านผู้ชมโอเค รอบนี้ผมก็จะมาซัดให้ดูเลยนะ เอาสักร้อยหนึ่งพอนะท่านผู้ชมก็คือ ไม่อยากให้ เด็กเอาไปลอกเลียนแบบนะแบบขับเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแบบจะลองจะลองแบบออกตัวแบบ สุดๆอ่ะ อ่ะเอาแล้วนะ โอ้โหหน้าลอยสัตว์ <laughs> โอ้หน้าลอยเอ้ยหนึบอยู่หนึบอยู่ เอาละครับผม ตอนนี้ก็ แปดสิบแล้ว มาดูกันว่า จะได้เท่าไหร่ เก้าสิบแล้วนะครับผม วู้ ขึ้นเนินครับผม อ่า เก้าสิบสามแล้วครับผมตอนนี้ขึ้นเนินอยู่นะครับ ตอนนี้เก้าสิบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาก่อนนะครับผม เพราะว่ารถเยอะ เดี๋ยวครับผมซัด ซัดตึงซัดตึง เอาหน่อย โอเคน่าจะร้อยแล้วแหละ เมื่อกี้นี่เห็นเลขร้อยอยู่ โอ้โหซัดมานี่ก็หลายกิโลนะเนี่ย ดูก่อนนะครับผมเพราะว่ารถเยอะมากช่วงเย็น ผมก็มาลองที่ถนนใหญ่เพราะว่าถนนข้างในหมู่บ้านมัน ก็รถเยอะแหละครับท่านผู้ชมแล้วก็ มันเป็นหลุมด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมหาที่กลับรถก่อน เดี๋ยวเข้านี่เลยตรงเดชทวีการช่างเดี๋ยวต้องต้องดูรถก่อนนะครับผม ชึบ โอเค มาซัดกันอีกรอบ อุ้ยหนึบหนึบหนึบท่านผู้ชม อ๋อหมอบหน่อยหมอบหน่อยนิดนึง อ่า อ๋อนอนนอนนอน เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า หนึ่งร้อยครับท่านผู้ชม โอเค พอดีกว่า เอาเท่านี้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชมเพราะว่า โทรศัพท์ <laughs> มันไม่ใช่ GoPro นะครับผมเพราะว่ามันมันก็หนักอยู่นะ แล้วมันก็ ต้านลมด้วย โอเค ไปขับรถกลับบ้านไป แป๊บหนึ่ง ก็นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ช่อง SMASH TH นะครับผมเป็นช่องของมอเตอร์ไซค์นะครับผม อาจจะมีคลิป vlog อาจจะมีแบบคลิปทำอาหารแจมมาด้วยนะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม อ่า ตีไฟ ตีไฟทำอะไรเหรอ โอ้จะแซงครับผม มันเป็นเนินนะ โอเค เดี๋ยวยังไงรอบหน้าผมจะลองชวนเพื่อนไม่งั้นก็ แซงก่อนนะครับผม เออว่ะ หนึบกว่าเดิมครับท่านผู้ชม เป็นยางลายสายฟ้านะครับผม ผมซื้อมาพันสี่นะครับผม ก็แล้วก็ค่าช่างอีก ประมาณ ร้อยห้าสิบบาทนะ เพราะว่าเป็นช่างรู้จักกันเองนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็คงมีเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้นี่เกือบหงายแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ล้อลอยครับผม โอเค เริ่มเริ่มเริ่มเป็นหลุมแล้วท่านผู้ชมก็คือ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน นี่ครับผมท่านผู้ชมมืดแล้ว วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมรักทุกคน <laughs> บ๊ายบาย